เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เรามาถึงนะคะแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะคะ อืม แสดงวิธีหาคำตอบกันนะจ๊ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เรามาตีโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ อืม ข้อที่หนึ่ง กระเบื้องปูแผ่พื้น กระเบื้องปูพื้นนะคะ แผ่นหนึ่ง ผิวหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ มีพื้นที่ สามร้อยสี่สิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ และยาวด้านละ ยี่สิบ นั่นเอง ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกันเท่าไหร่ก่อนอื่นนะคะ น้องต้องรู้คำว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกันเท่าไหร่มันคืออะไร มันก็คือความสูงของเรานั่นเองค่ะ มันคือความสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะจ๊ะ นะ ขนมเปียกปูนค่ะ คือความยาวด้าน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แต่มุมไม่เป็นมุมฉากใช่ไหมนะคะ ความสูงค่ะ คือนี่ ด้านนี้ห่างกันตรงนี้นะคะ แนวตั้งฉากนะคะ ก็คือความสูงนั่นเอง เราจะหาความสูงไปพร้อมๆกัน โดยที่เขาให้พื้นที่มา เราจะทำข้อนี้ได้ น้องต้องรู้สูตร พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือ ความยาวฐานคูณสูงนั่นเองค่ะ อ่ะ วิธีทำนะ นะคะ นะ วิธีทำนะคะ พื้นที่ พื้นที่สี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนเท่ากับฐานคูณอะไรเอ่ย ฐานคูณสูงนะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเรารู้พื้นที่และโจทย์ให้มาแล้วคือตรงนี้นะคะ ก็คือ สามร้อยสี่สิบ นะ อ่า เขียนให้ตรงกันแป๊บนึงนะคะ สามร้อยสี่สิบ แบบนี้เท่ากับนะคะ ฐานนี่ไงก็คือตรงนี้นะคะ ฐานก็คือตรงนี้ นี่ หรือจะเป็นความยาวระดับ ยี่สิบ นั่นเอง อ่ะ ฐานก็คือ ยี่สิบ คูณกับสูงค่ะ แบบนี้นะ อืม นะคะ ก็ทำไมเอ่ย นี่มันคูณอยู่ใช่ไหมล่ะ ย้ายไปหารค่ะ นะคะ ดังนั้นความสูง อ่า ความสูงนะ ก็เท่ากับอะไรเอ่ย เอาพื้นที่ใช่ไหม พื้นที่ อ่า หารด้วยฐาน แบบนี้ ก็เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ แบบนี้ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ตัดตัดแบบนี้ได้นะ สามสิบสี่ นะคะ หารสองไปเลย หารสั้นนะ สอง หนึ่ง สอง แล้วเศษหนึ่ง สอง เจ็ดสิบสี่ นี่ไง ได้ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือความสูง ถูกไหม ความสูงคือ สิบเจ็ด เซนติเมตร นะ เราก็ ดังนั้นเลย ดังนั้นเขียนไงต่อ นี่ไง ด้าน ตรงนี้นะคะ ด้านที่ อยู่ ตรงข้ามกัน ห่าง กัน สิบเจ็ด เซนติเมตรจ้ะ ตอบนะ สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจ้ะ เรามาดูข้อที่สองกัน กระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแผ่นหนึ่งนะ มีพื้นที่ สามร้อยหกสิบ ตารางเซนติเมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ห่างกัน สิบสอง เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ นะคะ นะ เราต้องหานี่ก่อนไหม ฐานก่อนไหม หรือความยาวด้านก่อน แล้วค่อยไป คูณ สี่ นั่นเองค่ะ เพราะว่าขนมเปียกปูนด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหม หาความยาวด้านก็เอาด้านหนึ่งไปคูณสี่ก็ได้คำตอบแล้ว นะจ๊ะ โอเค จาก จากโจทย์นะ เขาให้มาว่าไอ้เนี่ย อ่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตรงเนี้ยนะคะ มีพื้นที่คือ สามร้อยหกสิบละ แล้วก็ให้ความสูงมาคือด้านนี้ นี่ให้ความสูงมา เท่ากับ สิบสอง ให้เราหาอะไร ให้เราหาตรงนี้ นี่ หาฐานก่อน คืออะไร นะ หาฐานก่อนนะคะ วิธีทำเขียนเลย อืม น้องๆต้องรู้สูตรพื้นที่ขนมเปียกปูนก่อน สูตรว่าอะไรนะ ความยาวฐานคูณสูงค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับ ฐานคูณสูงค่ะ ในโจทย์เรารู้อะไรมาเอ่ย ในโจทย์เรารู้ทั้งพื้นที่ รู้ทั้งด้านที่ตรงข้ามก็คือสูง แล้ว ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ เท่ากับ ฐานคูณ สิบสอง นะคะ สังเกตนะ สิบสอง คูณอยู่ย้ายไปทำไมหาร หรือความหมายในไหน อ่า ความหมายว่า เฮ้ย ถ้าเราจะหาฐานสมมตินะ เอ้ย อืม ถ้าเราจะหาอะไรนะลูก ถ้า เราจะหาฐานใช่ไหม เออ ถ้าเราจะหาฐานหรือหาด้านละเท่าไหร่เนี่ย น้องก็ต้องเอา สามร้อยหกสิบ เนี่ย หารด้วย สิบสอง นั่นเอง ความหมายของมันนะ อ่า ครูเขียนว่าความยาวฐานละกัน เพราะว่าทำไมครูไม่แก้สมการไปเลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของสมการเนี่ย น้องๆ เอ่อ อาจจะอาจบางท่านอาจจะยังไม่เคยเรียนนะ อันนี้ถ้าเราหาความยาวฐานมันก็คือ ครูก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันทำไมเอ่ย มันคูณอยู่ย้ายไปหารใช่ไหม นะหรือหนูใช้คำว่าความยาวฐานเนี่ยนะ เท่ากับพื้นที่ อ่ะ พื้นที่นะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หารด้วย สิบสอง นั่นเอง น้องๆก็จะได้ความยาวฐานมา เอ๊ะ ครูเขียนว่าหารด้วยสูงละกัน แบบนี้ ดังนั้นเราหาความยาวฐานนะ เท่ากับพื้นที่จดให้มาแล้ว สามร้อยหกสิบ ค่ะ หารด้วย สิบสอง แบบนี้นะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย น้องดูนะ สามร้อยหกสิบ หารด้วย สิบสอง อืม สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก ได้เป็น สามสิบ นั่นเอง ดังนั้นฐานเนี่ย หรือด้านน่ะนะคะ ความยาวฐานก็คือฐานนั่นแหละ หรือเรียกว่าเป็นด้านก็ได้ เท่ากับ สามสิบ อะไรเอ่ย สามสิบ เซนติเมตร อืม และขนมเปียกปูนน่ะ เราต้องรู้คุณสมบัติว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน สี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน ถูกไหม นะคะ เราจะหาความยาว ดังนั้นเลยนะ ความยาวรอบรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็มีความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับ สี่คูณอะไรนะจ๊ะ สามสิบ ใช่ไหม สี่คูณสามสิบ เซนติเมตร ตอบไปเลย สี่ สามสิบสอง เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร อืม เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร นะจ๊ะ เราตอบเลย เราตอบเลย ตอบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า ครูเขียนผิดบรรทัด <laughs> ตอบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ น้องๆ เรียบร้อยละ เนี่ยนะ สูตรพื้นที่นะคะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมก็เท่ากับอะไรเอ่ย สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือความยาวฐานคูณสูง หรือถ้าเราจะหาความยาวฐานก็เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมหารสูง หรือถ้าเราต้องการหาสูงก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยม